ครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Ohmykid สำหรับวันนี้เราก็มีรถบรรทุก สอง คันครับ จะมารีวิวให้น้องๆดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้อ่าจะเน้นไปทางรถพ่วงเนาะ คันที่หนึ่งนะครับ เป็นรถพ่วง น่าจะเป็นรถบรรทุกดินเนี่ย เพราะว่ามีอันนี้ที่บรรทุกดินมาด้วยอยู่บนเทรลเลอร์เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน ขนาดของกล่องหนึ่งต่อรถหนึ่งต่อสี่สิบสามนะครับ อันนี้สั่งมาจาก LAZADA เนาะ ส่งมาจากเมืองจีนเลยนะครับ แต่รอไม่นานนะ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ของมาถึงละ กล่องเยินนิดนึงนะ เพราะว่ามาจากเมืองจีนนะนะครับ สั่งมาสองคัน เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาเฉลยกันว่าคันละเท่าไหร่เนาะ ดูก่อนว่าเล่นสนุกคุ้มไหมนะครับ สำหรับคันที่หนึ่ง คันนี้สเกล หนึ่งต่อสี่สิบสาม สังเกตว่าคันอาจจะไม่ใหญ่มากเนาะ คันไม่ใหญ่มากไหมเทียบกับตัวดินสอ นี่ดินสอแทงนี้ประมาณสัก ยี่สิบ เซน คันนี้ก็น่าจะประมาณสัก สามสิบ เซนครับ สามสิบ กว่าเซนติเมตรเนาะ ตัวรถนะคะเป็นตัวรถเทรลเลอร์ แล้วเข้าด้านบนเนี่ยมีกระบะสำหรับใส่ของ แต่อันนี้น่าจะเป็นบรรทุกดินหรือบรรทุกหินบรรทุกทรายเนาะ ซึ่งที่จีนอาจจะเป็นแบบนี้ แต่ที่ไทยเราคงไม่ค่อยเห็นนะ น่าจะเป็นรถในเมืองนะครับ ตัวหัวรถนะครับเป็น เป็น อ่า ไดแคสนะครับ เป็นเหมือนโลหะผสมเนาะ มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ตัวเทรลเลอร์สามารถถอดออกได้ไหม เรามาดูกัน ปึ๊บ อ๋อ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ เพราะว่ามีที่ล็อกเนาะไม่ได้หลุดง่ายนะครับ แต่ว่าก็อาจจะแกะออกยากนิดนึง แต่ก็เหมาะกับเวลาเล่นเราก็ไม่อยากให้มันหลุดอยู่แล้วเนาะ ไหนออกยังไงเอ่ย ได้ไหม ออกได้ไหม อ่า นี่ไง อ๋อ นี่นะครับ เพราะว่าทำไมถึงออกยากมาดูชัดๆ นี่ไง เพราะว่าตัวล็อกเนี่ยเขาจะเบี้ยวอยู่ ที่เบี้ยวเพราะอะไร เพราะเวลาเราเล่นนะครับ ปกติมันจะตรงอย่างนี้เนาะ พอมันวิ่งตรงๆอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราใส่ไปล็อกมันจะได้ไม่หลุดนะครับ นี่ เพราะที่ล็อกมันจะตรงๆแบบนี้เห็นไหมครับ กระเดื่องมันตรงเนาะ ตัวมันเบี้ยว เวลาเราใส่ลงไปเราก็ต้องใส่อย่างนี้นะครับ ให้มันเบี้ยวลงไปนะ ตามร่องมันถึงจะลงเนาะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราแยกส่วนมารีวิวกันก่อนนะครับ ตัวรถนะครับ ก็มีสีน้ำเงินเมทัลลิกนะ ต้องเรียกว่าสีเมทัลลิก เป็นออกแบบทำให้เหมือนเป็นเหล็กชัดเจนนะครับ มีรายละเอียดของไฟหน้ากันชนต่างๆมาให้พร้อมที่ปัดน้ำฝน แล้วก็กระจกมองข้าง กระจกมองข้างเป็นพลาสติกนะ เป็นยางนุ่มๆนะครับ ล้อสำหรับหัวพ่วงมีล้อหกล้อนะครับ หกล้อ แล้วก็มีลาน ลานจะอยู่ที่ล้อคู่หน้านะครับ นี่ลานแรงดีเลยดู โอ้แรงมากนะครับ ด้านในห้องคนขับกระจกเป็นกระจกขุ่นนะ แต่ว่าถ้าสังเกตดีอันนี้จะข้างในจะไม่มีรายละเอียด ไม่มีพวกพวงมาลัยหรือว่าเบาะคนนั่งอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีการสกรีนพวกภาษาอังกฤษมาให้เพื่อให้ดูสมจริงหนึ่งเนี่ยเป็น วี แปด นะครับ มีมือจับมีต่างๆมาให้เนาะ รายละเอียดของตัวรถนี่ถ้าดูด้านหลังห้องคนขับก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ คันนี้แล้วก็นี่ถังน้ำมันอะไรมีมาพร้อมดูจากด้านล่าง เห็นไหม ใช้ได้นะครับ อ่ะมาดูตัวลูกพ่วงกันบ้าง ลูกพ่วงนะครับก็จะเขียนมาเลยนี่ บอกเหมือนกับขนาดการบรรทุกเนาะ size average capability นะครับต่างๆ ก็บอกมาแล้วก็อันนี้ อันนี้เห็นอย่างนี้เนี่ยแต่ว่า ถ้าดูถอดไม่ได้นะครับ ถอดไม่ได้ถ้าถอด ดูด้านล่าง อ๋อ ก็จะมีหมุดตรงนี้ล็อกไว้เนาะ ถามว่าถอดได้ไหมก็น่าจะถอดได้แต่ต้องใช้แรงหรือว่า ถอดแล้วมันอาจจะแบบเป็นรอยขาวๆแบบนี้นิดนึงนะครับเราไม่ถอดดีกว่า แต่ว่าอันนี้เสียดายนิดนึงตรงนี้เห็นไหมครับ พอเรา พอเราจอดอย่างนี้ปุ๊บ จอดอย่างนี้แล้วเป็นไงปุ๊บ อืมมันไม่มีขาตั้งตรงนี้เนาะ ไม่มีขาตั้งตรงนี้ให้เรายืดออกมาตั้งนะครับ มันก็เลยจะเทไปอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าดูในภาพรวมนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรไม่มีลานเนาะ เพราะว่าเป็นแค่ตัวลูกพ่วงธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็เล่นคู่กับรถตัวนี้อันนี้ เราใส่เข้าไปเนาะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ ลงปุ๊บ ลงแน่นละหมุนตรง อย่างเงี้ยก็จะไม่หลุดเห็นไหมครับอ่ะเนี่ยแต่ถ้าเกิดมันเบี้ยวเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะหลุดเลย อย่างเงี้ย ถ้าใส่ลงไปปุ๊บนี่ อย่างเงี้ย มุมตรงจะไม่หลุด มุมตรงจะไม่หลุด มุมด้านนี้จะไม่หลุดเนาะ แต่ถ้าเกิดมาด้านเนี้ย เราจะเอาออกเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยจะหลุดง่ายเห็นไหมครับ เนาะ ก็คือเขาออกแบบมาแล้วแหละว่าเวลาเราเล่นมันจะได้ไม่หลุดเนาะ อ่า วิ่งดีไหม อ่า นี่ก็ใช้ได้นะ ลานมีกำลังใช้ได้นะครับ อืม อ่าเพื่อนๆดูแล้วเห็นสเกลอาจจะ ดูไม่ค่อยชัดนะว่าสเกลรถมันเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเอาของใส่ให้ดูว่าที่บรรทุกมันใหญ่แค่ไหน นี่นะครับ ก็เป็นรถเหล็ก Hot Wheels เนาะ เป็นรถตู้นะครับ สเกลของมันน้องๆน่าจะเห็นอยู่ตามเซเว่นตามมินิมาร์ททั่วไปเนาะ ใส่ไปนี้ได้หนึ่งคันได้ สองคันได้นะครับ นี่เห็นไหมใส่ได้พอดีนะ พอใส่แล้วเป็นไงมีน้ำหนักวิ่งได้ไหม ก็วิ่งได้แต่ช้าลงเนาะ นะครับ ก็สำหรับคันที่หนึ่งก็ดูกันไปแล้ว นะครับ ก็เป็นรถบรรทุกดิน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ด้านหลังน้องๆน่าจะอยากดูมากกว่านี้อีก เพราะถ้าดูขนาดนะครับ คันด้านหลังใหญ่กว่าเนาะ คันด้านหลังเนี่ยจะเป็นหนึ่งต่อสามสิบสองนะครับ คันนี้หนึ่งต่อสี่สิบสามเนาะ พอเป็นหนึ่งต่อสามสิบสองมาดูซิ อันนี้มาพร้อมกันร้านเดียวกันมาจากเมืองจีนนะครับ กล่องเยินทั้งคู่ นะครับ แกะออกมาดู คันนี้ดูจะ detail ดีกว่าเนาะ นะครับ แล้วก็มีตัว blister ตัวพลาสติกหุ้มมาให้ด้วยนะครับ คันนี้ ปึ๊บแกะออกมาแล้วเรียบร้อย อ่า คันนี้นะครับเป็นรถที่พี่เทียนโปรดปรานหรือว่าเด็กๆทุกคนชอบมากเลยนะครับ เห็นตามท้องถนน ถ้าไปตามนิคมอุตสาหกรรมหรือแถวฉะเชิงเทราแถวโรงงานผลิตรถยนต์จะเห็นบ่อยนะครับ ก็คือ รถเทรลเลอร์สองชั้นบรรทุกรถนั่นเอง เขาไว้ใช้ทำอะไร ไว้ใช้สำหรับ ให้รถนะครับเข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็นำไปส่งตามโชว์รูมหรือว่าตามที่ขายรถต่างๆนะ รถเราจะได้ไม่ต้องวิ่งบนถนนไปเพราะเป็นรถใหม่นะครับ ตัวนี้อ่ะเรามาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ หัวรถสีแดง นะครับ หัวรถสีแดงถ้าเทียบกับ สเกลกับคันเมื่อกี้นี่ก็ ดูนะครับ เทียบสเกลกันหนึ่งต่อสี่สิบสาม หนึ่งต่อสามสิบสอง ก็สเกลใหญ่เล็กต่างกันไม่มากนะครับ ไม่มากเท่าไหร่เนาะแต่ก็อาจจะเอามาเล่นด้วยกันได้นะครับ ในฐานะสเกลไล่เลี่ยกัน นะครับ คันนี้สีแดง เนาะอ่าเรามาดูใกล้ๆนะครับ detail อ่าตรงไฟเป็นชิ้นใสนะครับเอามาให้แล้วก็กระจกใส ข้างในมองเห็นนี่ห้องคนขับเห็นไหมครับมีเบาะมีพวงมาลัยมีอะไรมาให้รายละเอียดข้างในถือว่าทำได้ดีเนาะอ่านี่ เทรลเลอร์ถอดได้นะครับถอดได้มีมีสลักล็อกอย่างนี้ก็เป็นน็อตนะครับใส่ลงไปนี่ใส่ลงไปในรูนี้ ปึ๊บ ใส่ลงไปแล้วก็หมุนนิดนึงแล้วก็เลื่อนนะครับ มันจะเข้าไปอยู่ข้างหลัง พอเข้าไปอยู่ข้างหลังนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่หลุดนะครับอย่างเงี้ยเนี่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 ยความเนี่ยความก็ไม่หลุดเห็นไหมครับความก็ไม่หลุดเนาะโยกโยกก็ไม่หลุดแต่เวลาเราจะเอาออกเราก็ต้องบิดอย่างนี้ปึ๊บนี่นะครับลูกเทคนิคก็คือหันข้างประมาณนี้แล้วก็เลื่อนมาข้างหน้าแล้วก็เอาออกมันจะออกง่ายนะครับน้องๆอ่าสำหรับคันนี้นะครับตัวส่วนประกอบหลักๆเลยก็ทำมาจากเหล็กเหมือนกันนะครับคันนี้จะดูเป็นเหล็กหนากว่าคันเมื่อกี้เนาะแล้วก็เรื่องของ detail การลงสีถ้าเราดูเนี่ย นี่อย่างล้อเนี่ยก็ดูแม็กก็ลงสีมาสวยงามเนาะแล้วก็ ต่างจากเมื่อกี้เลยคันนี้ ล้อเป็นยางนะครับด้านหน้ามีสี่ล้อล้อเป็นยาง เนาะแล้วก็ตัวข้างในห้องคนขับมีรายละเอียดตัวเหล็กค่อนข้างหนามีน้ำหนักมากกว่าด้านบนสกรีนคำว่า die cast นะครับซึ่งเขาก็หมายถึง die cast เนี่ยก็คือพลาสติกผสมโลหะนะครับหรือว่าเป็นโลหะสังกะสีผสมกันอยู่ในของเล่นส่วนใหญ่ใช้ในของเล่นที่จะมีราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะครับคันนี้มีลานไหมดูสิ อ่ามีลานเหมือนกันนะครับมีลานเหมือนกัน เนาะวิ่งเร็วด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียด ด้านหลังของรถก็จะมีรายละเอียดนะครับพวกรอยทำลายไว้นะครับให้มันดูสมจริงเนาะแล้วก็นี่ ด้านล่างของที่บรรทุกก็จะทำเป็นเหมือนกับลายเหล็กนะครับแต่ว่าคันนี้ด้านหน้ามีแค่สี่ล้อเนาะเทียบคันเมื่อกี้ด้านหน้ามีหกล้อนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเทรลเลอร์ที่พ่วงกันบ้างเทรลเลอร์ที่พ่วงนะครับอันนี้ นี่แต่อันนี้จริงๆนี่เทรลเลอร์ต้องมีตรงนี้เนาะสำคัญเลยเพราะว่าเวลาถอดเทรลเลอร์เนี่ยมันจะได้ตั้งแล้วไม่ล้มนะครับนี่คือมีขาตั้งพับได้อยู่ด้านล่างนะครับพับได้อย่างนี้ เนี่ยด้านหลังก็จะไม่มีระบบลานนะครับก็จะเป็นล้อฟรีธรรมดาเนาะแต่คันนี้เนื่องจากเป็นรถสองชั้นเพราะฉะนั้นสำคัญเลยคือตรงนี้ ตรงบันไดด้านหลังนะครับจะสามารถถอดเปิดได้ ตอนวิธีการเปิดนะครับน้องๆสังเกตดูก็คือคันนี้มันจะมีปีกอยู่สองข้างนะครับเราต้องดึงปีกนี้ขึ้นมาปึ๊บ แล้วไอ้ตัวสลักที่ล็อกตรงนี้เนี่ยที่ล็อกตรงนี้มันก็จะหลุดออกจากรูนะครับแล้วเราก็ยืดตรงนี้มาได้ ปึ๊บ ยืดออกมาทำไมยืดออกมาปึ๊บนี่ยืดออกมาทำไมดูนะครับกดตัวนี้ลงปึ๊บ อ๋อเดี๋ยวนะนี่กดตัวนี้ลงปึ๊บเลยเห็นไหม ปึ๊บนี่เห็นไหมครับมีความเนียนเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ นี่เราดูด้านข้างจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ เป็นอย่างนี้ปึ๊บก็จะเกิดอะไรขึ้นนี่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  รถก็จะวิ่งขึ้นได้รถก็จะวิ่งขึ้นได้อย่างนี้วิ่งขึ้นมาเลยเห็นไหม วิ่งขึ้นมานี่นะครับคันที่หนึ่ง คันที่สอง อืมอ่ะคันที่สาม พอขึ้นไปแล้วทำยังไงยกปีกขึ้นมา ยกปีกนี้ปิดขึ้นยกปีกนี้ปิดขึ้นปิดขึ้นนี่ปึ๊บนี่ สามคันรถตู้อยู่ข้างบนเห็นไหมครับแล้วเขามีที่ล็อกตรงนี้ต้องมันเลื่อนตรงนี้นิดนึงไหมล็อกถึงไม่ปิดฝาเนี่ยอันนี้ก็จะไม่หล่นลงมานะครับ นี่รถตู้สามคันนี้อยู่ข้างบนหนักเหมือนกันนะเพราะรถสามคันนี้ก็หนักแล้ว นะครับอยู่ข้างบนเพื่ออะไรเพื่อที่ข้างล่างขึ้นได้อีกสามคันหนึ่ง นี่เลื่อนเข้าไปเลื่อนเข้าไปเลื่อนเข้าไปนะครับหนึ่ง สองนี่ ในแต่ละช่วงนะครับมันจะมีเป็นเหมือนลูกระนาดหรือลูกคลื่นอยู่เนาะไว้ล็อกล้อรถนะครับไม่ให้มันวิ่งชนกันเนี่ยสมจริงนะ แล้วก็สาม นี่ พอขึ้นครบแล้วทำไงปิดสิครับปิดท้ายปึ้งเลยอ่า ปึ้งล็อก นี่ เราก็จะมีเทรลเลอร์ที่ตอนนี้เต็มไปด้วยรถตู้หกคัน นะครับดูเลยอ่ะมาดูใกล้ๆเห็นไหม หกคันนะครับบรรทุกได้นี่ดู ไม่มีปัญหาเลยเห็นไหมครับหกคัน ปึ๊บพอบรรทุกเสร็จแล้วนี่พระเอกของเราหัวลากก็ต้องมา หัวลากต้องมา แล้วหัวลากก็ต้องถอยเข้าใช่ไหมปกติ ปีบปีบปีบใช่ไหมรถบรรทุกถอยเข้าต้องปีบปีบปีบใช่ไหม ปึ๊บหัวลากถอยเข้ามาปึ้งนี่พอลงล็อกเห็นไหมครับ นี่จังหวะนี้นะถอยเข้ามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็จะค่อยๆอย่างนี้ พอลงล็อกแน่นอนลงล็อก ปึ๊บปึ๊บนี่มันก็จะเข้าล็อก นี่เอาน้องก็ยกขาตั้งขึ้นเห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นรถเทรลเลอร์สองชั้นบรรทุกรถที่สมบูรณ์แบบ นะครับบรรทุกรถได้เยอะเลย พอบรรทุกรถแล้ววิ่งไหวไหมดูสิ โอ้โอ้อาจจะอืดๆนิดนึงเนาะรถหนักไปหน่อย นะครับแต่ก็พอได้อยู่นี่ปึ๊บ อืม อ่ะเห็นไหมงานเต็มที่วิ่งไหม เออพอได้พอได้อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆก็จะได้เห็นไปแล้วเนาะเทรลเลอร์สองคันนะครับคันหนึ่งเป็นรถสองชั้นบรรทุกรถอีกคันหนึ่งเป็นรถบรรทุกดินนะครับถ้าน้องๆถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ